สวัสดีครับ อยู่กับผมลาเทสเองเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะกันอนิเมะที่จะสปอยวันนี้ก็คือ Mondaiji หรือชื่อไทยก็คือสามป่วนผ่าโลกแฟนตาซีถ้าทุกคนตั้งตารอพร้อมที่จะไปดูกันแล้วเนี่ยก็ไปกันแหละ เปิดเรื่องมานั้นก็ได้มีเด็กหนุ่มมัธยมได้มานอนอยู่ที่ริมแม่น้ำรู้สึกว่าช่วงเนี้ยจะว่างชิบหายเลยแต่ใกล้ๆริมแม่น้ำที่มันนอนอยู่นั้นก็ได้มีพวกเด็กนักเรียนเกเรรุมกระทืบไอ้แว่นอยู่ไอ้พระเอกที่ได้เห็นก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับบอกว่ากูขอเล่นด้วยคนเซแล้วก็ปาหินใส่แม่งเลยก้อนหินที่พระเอกปานั้นทำให้เกิดการระเบิดได้ไอ้พวกนักเรียนพวกนั้นก็ได้แต่หนีกันทันใดนั้นก็ได้มีจดหมายบางอย่างตกมาจากบนท้องฟ้าและภาพก็ได้ตัดมาที่แม่สาวผมดำคนหนึ่งดูเหมือนเธอจะเป็นลูกคุณหนูเธอนั้นก็ได้รับจดหมายแบบไอ้พระเอกเหมือนกันทางด้านของคาซูเบะที่กำลังคุยกับพวกนกอยู่นั้นแมวของเธอก็ได้คาบจดหมายบางอย่างมาให้เหมือนกันพอทั้งสามคนได้เปิดอ่านขึ้นมาเนี่ยทั้งสามคนก็ได้ไปอีกโลกหนึ่งพวกเขานั้นตกมาจากบนท้องฟ้าแล้วก็ได้ดิ่งลงไปที่แม่น้ำพอทั้งสามคนขึ้นมาได้เนี่ยพระเอกก็สงสัยก่อนเลยว่าทั้งสองคนเนี่ยคือใครพอทั้งสามคนนั้นไม่มีใครรู้จักใครมาก่อนแต่ลูกคุณหนูเนี่ยก็ได้แนะนำตัวไปว่าเธอนั้นชื่อว่าคุโดอาสุกะส่วนแม่สาวที่จับแมวมาเนี่ยเธอชื่อว่าคาซุคาเบโยส่วนพระเอกนั้นก็ชื่อว่าซาคามากิอิซาโยอิเป็นคนป่าเถื่อนเลี้ยวซามแถมรักสนุกนี่แหละผมไอ้พระเอกเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าคนที่อัญเชิญมันมาเนี่ยทำไมไม่มารับเลยวะงั้นฉันก็จะถามคนที่แอบอยู่ตรงนั้นเลยละกันเธอรีบออกมาซะฉันรู้นะว่าเธอแอบอยู่นั่นแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้กระโดดเข้าไปโจมตีใส่คนที่แอบอยู่ตรงนั้นก็คือน้องกระต่ายแสนน่ารักทั้งสามคนนั้นก็ช่วยกันไล่จับพระเอกเนี่ยก็ได้ถามทำไมพวกเขาถึงได้มาที่นี่อ่ะยินดีต้อนรับสู่โลกกิฟเกมเพราะท่านทั้งสามคนไม่ใช่คนธรรมดาเลยได้ถูกเชิญมาเล่นกิฟเกมนี้และถ้าอยากได้รางวัลที่ต้องการก็ต้องเดิมพันและชนะเท่านั้นงั้นเราก็มาเล่นเกมแรกกันก่อนเลยเธอนั้นก็ได้หยิบไพ่ขึ้นมาถ้าทั้งสามคนสามารถชนะเธอได้เนี่ยเธอจะยอมรับเข้ากลุ่มด้วยละกันถ้าหากพวกเธอไม่มีความมั่นใจละก็ฉันไม่ว่าหรอกนะพระเอกเนี่ยก็ได้เสนอไปว่าถ้าพวกเขาชนะเนี่ยจะได้อะไรน้องกระต่ายก็ได้ตอบไปว่าถ้าขออะไรมาเธอจะให้ทุกอย่างและน้องกระต่ายก็ได้เอาพันธะการเล่นเกมให้กับพวกพระเอกและเกมก็ได้เริ่มขึ้นพระเอกนั้นขอเป็นคนแรกพระเอกนั้นได้เอามือทุบลงไปที่โต๊ะไพ่และเลือกไพ่ที่หมอบอยู่ส่วนไพ่ที่เหลือนั้นได้กระจายเปิดหน้าไพ่ออกมาหมดโยกับอาสุกะก็ได้เลือกไพ่ที่หงายขึ้นมาทั้งสามคนนั้นสามารถยังเชิงชนะได้อย่างง่ายดาย
น้องกระต่ายถึงกับช็อกเลยอะ
พระเอกก็ได้ถามน้องกระต่ายไปว่าโลกนี้เนี่ยมันสนุกใช่ไหม
รับประกันเลยค่ะ สนุกแน่นอน
น้องกระต่ายเนี่ยก็ได้พาทั้งสามคนกลับไปที่กิวแต่พอมาถึงเนี่ยก็เหลือแค่สองคนเพราะไอ้เฮียพระเอกเนี่ยหายไปน้องกระต่ายของเราเนี่ยก็ได้เปลี่ยนหูของเธอเป็นสีชมพูแล้วก็ได้วิ่งออกไปอย่างไวเพื่อจะไปตามไอ้พระเอกกลับมาทางด้านของโยกับอาสึกะก็ได้เดินตามเด็กน้อยหัวสีเขียวไปทั้งสามคนนั้นได้เดินเข้ามาในเมืองมีผู้คนมากมายแล้วก็มีหลายเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันน้องกระต่ายของเราระหว่างตามหาพระเอกก็ได้ยินเสียงระเบิดบางอย่างขึ้นเธอก็ได้รีบไปดูและเห็นไอ้พระเอกเนี่ยยืนอยู่หน้าน้ำตกเธอก็ได้บอกให้พระเอกรีบกลับไปด้วยกันแต่พระเอกนั้นกลับไม่ได้เพราะเขาได้รับคำท้าบางอย่างมาและคนที่ไอ้พระเอกท้าก็คือเทพแห่งวาลีก็เพราะว่าเทพวาลีนั้น บังอาจมาอวดดีใส่พระเอกไอ้พระเอกเลยจัดให้แม่งน้องกระต่ายนั้นดูท่าจะเป็นห่วงพระเอกพระเอกก็ได้บอกไปว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะชนะเทพให้ดูแล้วพระเอกก็ได้กระโดดขึ้นไปบนฟ้าใช้ Rider Kick ใส่หน้าเทพวาลีทีเดียวเท่านั้นเสด็จเป็นอีเก้งเลยน้องกระต่ายที่ได้เห็นก็ถึงก็ตกใจเพราะมันไม่น่าเชื่อที่จะมีมนุษย์สามารถล้มเทพได้ทางด้านของอีกฝั่งหนึ่งทั้งสามคนนั้นก็ได้มาสั่งอาหารนั่งกินกันทันใดนั้นก็ได้มีไอ้หน้าสิงโตเข้ามาคุยด้วยทางด้านของพระเอกนั้นก็ได้ถามน้องหูกระต่ายว่าเธอเนี่ยมีอะไรปิดบังฉันอยู่หรือเปล่าฉันเนี่ยอยากรู้ทำไมเธอถึงเชิญพวกฉันมาน้องกระต่ายเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเชิญมาเพื่อให้เล่นกิฟเกมสนุกสนุกทางด้านของพระเอกนั้นก็ไม่เชื่อโดยลางสังหรณ์ของฉันเนี่ยกิลของเธอน่าจะเป็นกิลที่เล็กที่สุดและทีมเธอก็ใกล้จะแตกแล้วเลยเรียกพวกฉันมาเสริมใช่ไหมล่ะน้องกระต่ายนั้นก็พูดอะไรไม่ออกทางด้านอีกฝั่งจินก็ได้บอกไอ้หน้าสิงโตไปว่าเขานั้นไม่ได้เชิญไอ้หน้าสิงโตมานั่งด้วยมันนั้นมานั่งเพราะอยากเชิญโยกับอาสุกะแล้วก็น้องกระต่ายไปเข้ากิลของมันแล้วมันยังได้ดิสเครดิตของจินอีกว่ากิลของจินนั้นไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากอดีตที่กิลของจินนั้นไม่เหลืออะไรนั่นก็เพราะว่าจอมมารได้มาท้าเล่นกิฟเกมกิลไหนที่โดนจอมมารท้ากิฟเกมแล้วก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ทางด้านของพระเอกที่รู้ว่าโลกนี้มีจอมมารเนี่ยมันก็จะร่วมมือกับน้องกระต่ายเพราะมันนั้นสนใจในตัวจอมมารมันนั้นอยากเจอคนแข็งแกร่งฝั่งทางด้านของไอ้หน้าสิงโตเนี่ยมันก็ได้โปรโมทว่ากิลมันดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ทั้งสองคนนั้นก็ปฏิเสธและบอกว่าพวกเธอสองคนเนี่ยเหมาะกับจินคุงมากกว่าเพราะว่าอสุกะเนี่ยสงสัยว่าทำไมกิลของพวกมันเนี่ยมีทุกอย่างพร้อมและชนะกิลอื่นได้อย่างง่ายดายถึงมาเชิญพวกเขาเธอก็ได้ใช้พลังของเธอใส่ไอ้หน้าสิงโตแล้วให้มันพูดออกมาไอ้หน้าสิงโตนั้นก็ได้พูดออกมาว่าวิธีการที่มันชนะได้เนี่ยนั่นก็เพราะว่ามันลักพาตัวเด็กในกิลของคนอื่นมาแล้วก็ได้ทำการข่มขู่แล้วนายเอาเด็กพวกนั้นไปไว้ไหนหมดล่ะอ๋อฆ่าไปหมดแล้วนะแล้วมันก็ได้แปลงร่างเป็นเสือแล้วก็ได้พุ่งโจมตีใส่อสุกะไอสัตว์ในสายตาผมนะหน้าตามันเหมือนสิงโตชิบหายแต่เสือกแปลงเป็นเสือเย็ดเป็ดแต่มันเนี่ยก็โดนโยจับทุ่มแม่งเสือเหี้ยอะไรเข้ากระจอกเลยอสุกะก็ได้ท้าไอ้หน้าสิงโตไปว่าเรามาลองแข่งกิฟเกมกันไหมเอาธงของแต่ละฝั่งมาเดิมพันกันเลยแล้วทุกคนเนี่ยก็ได้มาคุยกันทางด้านของน้องกระต่ายจะให้ไอ้พระเอกลงคนเดียวก็คงไหวแหละแต่พระเอกนั้นปฏิเสธเพราะมันไม่อยากสู้ไหนๆพรุ่งนี้ก็จะแข่งแล้วน้องกระต่ายเนี่ยก็ได้พาทุกคนไปหาชิโรยาชาชิโรยาชานั้นจะเป็นคนประเมินกิฟว่ากิฟของคนไหนอยู่ระดับอะไรการเจอกันครั้งแรกเนี่ยพระเอกก็ได้ถามไปก่อนเลยว่าเธอคงจะเก่งสินะแน่นอนสิฉันเก่งแน่นอนเพราะฉันเป็น Full Master ฝั่งตะวันออกเลยนะและไม่มีกิลไหนจะขึ้นมาเทียบเธอได้เลยและชิโรยาชาก็ได้จับการ์ดบางอย่างขึ้นมาแล้วบอกให้พวกพระเอกเนี่ยเตรียมพร้อมในการดวลและจุดที่พวกพระเอกยืนอยู่นั้นก็ได้เปลี่ยนสถานที่ทันทีและชิโรยาชาก็ได้แนะนำตัวเองให้สามคนนั้นรู้จักเธอนั้นคือจอมมารราตรีสีขาวเธอนั้นก็ได้ชี้ไปที่พระเอกและถามว่าพระเอกนั้นต้องการจะต่อสู้หรือทดสอบโอ้โหโชว์มาขนาดนี้ผมยอมทดสอบดีกว่าต่อสู้ค่อยเอาไว้ทีหลังทดสอบคนแรกนั่นก็คือโยโยนั้นต้องควบคุมสัตว์สี่ขาให้ได้สัตว์นั้นก็คือกิฟฟอนโยนั้นก็ได้แนะนำตัวให้กับกิฟฟอนรู้จักกิฟฟอนก็ได้ถามโยไปว่าที่จะมาทดสอบเขาเนี่ยเอาอะไรมาเดิมพันโยก็ได้ตอบไปว่าเธอจะเดิมพันด้วยชีวิตการทดสอบของโยครั้งแรกก็ได้เริ่มขึ้นกิฟฟอนนั้นพาบินด้วยความเร็วแรงสูงเธอนั้นแทบจะหมดแรงไปแล้วแต่เธอนั้นก็ฮึดใจขึ้นสู้ต่อไป นั่นนะทำให้กิฟฟอนถูกใจเป็นอย่างมากกิฟฟอนเลยเอาจริงแล้วบินต่อแต่โยนั้นก็ฝืนตัวเองจนผ่านการทดสอบแต่ระหว่างที่กิฟฟอนหยุดลงนั้นโยก็ได้ตกลงมาดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะตกลงมาแบบหมดสติแต่ทันใดนั้นสร้อยของเธอก็ได้เบ่งประกายออกมาและทำให้เธอนั้นเดินบนอากาศได้ไหนๆก็ผ่านการทดสอบแล้วอินุยาชาก็ได้แจกการ์ดบางอย่างให้กับทั้งสามคนการ์ดนั้นจะบ่งบอกถึงกิฟต์ของแต่ละคนดูเหมือนว่าของไอ้พระเอกนั้นจะเป็นการ์ดหายากขนาดอินุยาชาที่ได้เห็นก็ยังอึ้งเพราะว่ากิฟต์ของพระเอกนั้นไม่สามารถระบุได้หลังจากการทดสอบจบลงน้องกระต่ายก็ได้พาพวกพระเอกไปที่ที่เคยแข่งเกมกับจอมมารสภาพแวดล้อมนั้นไม่ค่อยจะดีนะแม้แต่น้ำสักหยดก็ไม่มีนั่นนะทำให้พระเอกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะว่าความแข็งแกร่งของจอมมารนั้นคงจะหยุดพระเอกได้แต่น้องกระต่ายเนี่ยก็ได้นำต้นไม้บางอย่างไปเสียบไว้ที่แท่นของกิวทำให้มีน้ำไหลออกมาเป็นอย่างมากตอนนี้กิวของพวกเขาก็ได้มีน้ำใช้กันแล้วสักวันเขาคงจะฟื้นฟูกิวให้ได้มากกว่านี้ฝ่ายของพวกผู้หญิงที่มาอาบน้ำด้วยกันเนี่ยพวกเธอก็ได้คุยกันว่าถ้ากิฟเกมครั้งนี้พวกเธอชนะเนี่ยคงจะช่วยฟื้นฟูกิวและทำให้พวกเด็กๆมีความสุขทางด้านของพระเอกนั้นก็ได้ออกมาเฝ้ายามแล้วก็ได้พบกับพวกชายปริศนาสี่คนพระเอกก็ได้ดีดก้อนหินใส่แม่พวกนั้นเนี่ยก็ตกใจว่าพระเอกเนี่ยมีพลังมหาศาลจังพระเอกนั้นคงจะเป็นคนที่จัดการกับเทพวาลีพวกมันเลยตัดสินใจขอร้องไอ้พระเอกให้จัดการกับกิวไอ้หน้าสิงโตให้หน่อยแต่พระเอกนั้นก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกไปว่าคนที่จะล้างแค้นให้พวกนายเนี่ยนั่นก็คือไอ้จินที่อยู่ข้างๆฉันนั่นเองโอ้โหไม่ถามกูเลยแม่งโยนมาให้แบบนี้พอกลับมาที่คฤหาสน์จินก็ได้ถามว่าเมื่อกี้หมายความว่ายังไงก็แปลว่านายกับผู้ร่วมทางจะเป็นคนจัดการจอมมารและใครคนไหนที่มีปัญหาอะไรก็ให้ไม่ติดต่อนายแต่จินนั้นก็ไม่พอใจพอการประกาศชื่อออกไปแบบเนี้ยจะทำให้จอมมารหันมาเล่นงานพวกเขาอีกอ๋องั้นเหรออย่างนั้นก็สบายนะสิเพราะฉันเนี่ยเตรียมตัวอยู่ละทางด้านของจินนั้นก็ไม่มั่นใจเพราะว่าต่อให้มีกำลังพลมาใหม่ขนาดไหนก็คงจะแพ้จอมมารอยู่ดีเฮ้ยนายนี่ปวกเปียกจริงๆเลยนะจับเปียกการแข่งกิฟเกมก็เรื่องสำคัญแต่เป้าหมายหลักๆของเราอ่ะคือการชนะจอมมารไงล่ะและตอนนี้กิวของเราก็ไม่มีชื่อสัญลักษณ์ธงอะไรก็ไม่มีเลยเราต้องประกาศศักดาให้มันใหญ่ๆหน่อยทันใดนั้นสามสาวก็ได้เปิดไฟแล้วเข้ามาแล้วก็ถามว่ากำลังเถียงอะไรกันอยู่อ๋อก็แบบว่าคุยเรื่องผู้ชายกันอยู่อะเนาะก่อนพระเอกจะเดินออกไปนั้นก็ได้บอกจินไปว่าพรุ่งนี้ต้องชนะกิฟเกมไม่ได้นะถ้าหากแพ้แล้วก็ฉันจะออกจากกิลนายทันทีในวันถัดไปพวกพระเอกนั้นก็ได้มาสถานที่แข่งแล้วพวกเขานั้นได้เข้าไปอ่านกฎของเกมก่อนการต่อสู้ในครั้งนี้ต้องสู้ด้วยอุปกรณ์ที่ถูกกำหนดหรือก็คืออาวุธอุปกรณ์นั้นมีค่ากว่ากิฟที่พวกเขามีดูเหมือนว่าพวกพระเอกนั้นจะเสียเปรียบแต่ก็ไม่เป็นไรพอการแข่งครั้งนี้ยังไงก็ต้องชนะจินโยและอสุกะได้พบกับคฤหาสน์ร้างเข้าในป่าทั้งสามคนเลยเดินเข้าไปดูทันใดนั้นพวกเธอก็ได้พบกับเสือขาวตัวของมันนั้นกำลังบ้าคลั่งทางด้านของพระเอกที่อยู่ข้างนอกกับน้องกระต่ายไอ้พระเอกก็ได้ถามน้องกระต่ายไปว่าถ้าเราไม่เข้าไปดูเราจะรู้เรื่องเหรอแต่น้องกระต่ายก็บอกว่าหูของเธอเนี่ยสามารถรับรู้เหตุการณ์ได้คร่าวๆทันใดนั้นเสือก็ได้เข้ามาโจมตีอสุกะนั้นก็ใช้กิฟของเธอไม่ได้โยนั้นเลยเข้าไปสู้แทนทันใดนั้นจินก็ได้อุ้มอสุกะขึ้นแล้วก็ได้วิ่งออกมาและจินนั้นก็ได้เล่าให้อสุกะฟังว่าไอ้หน้าสิงโตเนี่ยโดนจอมมารทำให้กลายเป็นปีศาจเพราะงั้นพวกเขาจึงต้องใช้ดาบกางเขนสีเงินทันใดนั้นโยก็ได้เดินออกมาพร้อมกับเลือดอาบตัวและเธอก็ได้เป็นลมสลบลงไป อสุกะก็ฝากให้โยเนี่ยดูแลเธอไว้อสุกะนั้นจะไปสู้กับมันตอนนี้ไอเสือมันก็นอนหลับอยู่อสุกะเลยจุดไฟเผาคฤหาสน์แม่งเลยและเธอก็ได้ท้าไอเสือสู้อยู่กลางเปลวเพลิงเธอนั้นได้วิ่งล่อไอเสือออกมานอกป่าพอมาถึงสถานที่ที่หนึ่งเธอนั้นได้หยุดลงและตั้งรับเพื่อจะสู้กับไอเสือเธอนั้นได้ใช้พลังของเธอใส่ดาบและเข้าไปวัดกับไอเสือเธอนั้นเอาดาบของเธอแทงเข้าไปที่หน้าของไอเสือและสามารถชนะมาได้และการแข่งกิฟเกมครั้งนี้ฝ่ายที่ชนะก็คือฝ่ายของไอพระเอกทุกคนที่ได้มาดูนั้นก็ได้แต่ยืนอึ้งพระเอกเนี่ยเลยประกาศไปว่าธงและสัญลักษณ์ทุกอย่างที่พวกนายถูกยึดไปเนี่ยจินเนี่ยจะเอากลับมาให้พวกนายทั้งหมดเองและจินก็ได้เอาธงที่ไอ้หน้าสิงโตยึดของคนอื่นไปมาคืนทุกคนก็ต่างดีใจกันพอตกดึกมาเนี่ยน้องกระต่ายก็ได้เข้าไปถามไอ้พระเอกพระเอกนั้นจะลงแข่งในเกมที่จะเอาพวกพ้องคืนมาใช่ไหมใช่แล้วล่ะและเธอเป็นอดีตจอมมารเป็นคนยังไงล่ะเขานั้นเป็นคนที่วิเศษและเป็นเหมือนรุ่นพี่ของฉันเขานั้นมีชื่อว่าเล็กทิเชียเธอนั้นถูกจับตัวไปตอนกิลของพวกเธอสลายและตอนนี้เธอถูกนำมาเป็นรางวัลของกิฟเกมพระเอกนั้นก็ได้ถามไปว่าต่อให้ไม่มีฉันเธอก็สามารถจัดการได้ไม่ใช่เหรอกระต่ายนั้นก็ได้ตอบด้วยความเศร้าต่อให้เธอเก่งขนาดไหนก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะกระต่ายนั้นเป็นได้แค่ผู้ตัดสินกว่าจะเข้าไปเล่นได้เนี่ยต้องบรรลุเงื่อนไขหลายอย่างและน้องกระต่ายก็ได้เดินออกห้องไปทันใดนั้นพระเอกก็ได้พูดขึ้นมาว่าคนที่แอบดูพวกฉันคุยกันอยู่ตรงนั้นน่ะออกมาได้แล้วเธอนั้นก็ได้โผล่ขึ้นมาตรงหน้าต่างแล้วก็ได้ใช้กิฟต์ของเธอโจมตีใส่พระเอกพระเอกก็ได้ซัดสวนหนึ่งหมัดสั่นแม่งไปทั้งอาคารเธอนั้นก็ได้พูดใส่พระเอกมาว่าการโจมตีนี้แรงดีนะแต่ปล่อยพลังทั้งหมดออกมาการโจมตีแรกเนี่ยคิดผิดแล้วล่ะอ๋อเธอทีเมื่อกี้แรงนิดเดียวของฉันเองทันใดนั้นน้องกระต่ายก็วิ่งมาบอกให้พระเอกเนี่ยหยุดเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นคือเล็กทิเชียพวกพ้องของพวกเธอนั่นเองและทั้งห้าคนก็ได้มานั่งจับเข่าเล่าเรื่องกันที่เธอมาที่นี่เนี่ยก็เพราะว่าอยากให้กระต่ายเนี่ยยุบกิวนี้ทิ้งซะเพราะว่ากว่าจะได้ทุกอย่างกลับมาเนี่ยจินต้องมีภาระหน้าที่หนักหนาแน่แต่พอเธอได้เห็นพลังของพวกพระเอกนั้นเธอก็ได้เปลี่ยนใจไปเลยทันทีและภาพก็ได้ตัดมาทางด้านของอินุยาชะเธอนั้นกำลังนั่งคุยกับไอ้ขี้แอคคนหนึ่งไอ้ขี้แอคมันก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันมีเป้าหมายที่จะโจมตีกิลโนเนมเพราะมันอยากจะกวาดล้างกิลที่ไม่มีชื่อทันใดนั้นอินุยาชะก็ได้ยืนขึ้นพร้อมกับหน้าที่โมโหมึงคิดจะทำอะไรไอ้เด็กเวรอย่าคิดจะทำอะไรผมนะเพราะผมสามารถลบร้านนี้ให้หายไปได้เฮ้ยกูนี่แค้นเลยทางด้านของเลติเชียก็ได้บอกพวกพระเอกไปว่ากิฟเกมที่จะเริ่มขึ้นที่มีเธอเป็นเดิมพันเนี่ยได้ถูกยกเลิกไปแล้วล่ะและตอนนี้เธอก็ต้องรีบกลับเพราะเธอจะอยู่นานไม่ได้ไอ้พระเอกก็ได้บอกเธอไปว่าไหนๆก็จะไม่ได้กลับมาอีกแล้วเรามาลองสู้กันดูหน่อยไหมกฎกติกาก็คือเลติเชียจะใช้พลังของเธอขว้างหอกใส่พระเอกและให้พระเอกนั้นหยุดมันไว้เลติเชียก็ได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้าและได้ใช้พลังทั้งหมดของเธอแล้วก็ได้ปาหอกโจมตีใส่พระเอกพระเอกนั้นใช้แค่หมัดเปล่าๆสามารถต่อยหอกนั้นกลับไปได้น้องกระต่ายของเราเนี่ยก็ได้สงสัยว่าทำไมพลังของเธอเนี่ยน้อยจังเธอเลยไปเอากิฟของเธอมาดูกิฟของเลติเชียนั้นแทบไม่มีพลังเหลืออยู่แล้วทันใดนั้นก็ได้มีแสงบางอย่างพุ่งตรงเข้าไปหาอสุกะเลติเชียนั้นก็ได้เข้าไปช่วยอสุกะไว้เลติเชียที่โดนแสงอันนั้นเนี่ยทำให้ร่างกายของเธอเป็นหิน และไอ้พวกที่บุกมาเนี่ยก็คือกิลเพซิอุสหรือก็คือกิลของไอ้ขี้แอกนั่นเองพวกมันนั้นมาเพื่อนำตัวเลติเชียกลับทางด้านของน้องกระต่ายที่โมโหเต็มที่เนี่ยก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นร่างชมพูและเธอก็ได้เรียกศาสตราวุธของพระอินทร์มาแต่พระเอกนั้นเข้าไปหยุดไว้ซะก่อนและพระเอกเนี่ยก็ได้บอกให้จินเนี่ยดูแลรักษาที่นี่ไว้นะเดี๋ยวพวกเขามาตอนนี้พวกพระเอกได้อยู่บ้านของอินุยาชะพร้อมกับไอ้ขี้เก๊กพวกพระเอกนั้นได้มาท้าดวลกับมันแต่ไอ้ขี้เก๊กนั้นก็ได้ปฏิเสธเพราะมันจะไม่ปล่อยเลติเชียให้กับพวกพระเอกหรอกและมันก็จะนำเลติเชียไปขายทิ้งแต่ถ้าอยากได้เลติเชียคืนแล้วก็น้องกระต่ายต้องไปอยู่กับมันทันใดนั้นอสุกะก็ได้ใช้พลังของเธอบอกให้ไอ้ขี้เก๊กเนี่ยหุบปากแล้วก้มหัวลงซะไอ้ขี้เก๊กที่มันสุดจะทนมันก็ได้เรียกเคียวของมันออกมาแล้วก็จะโจมตีใส่อสุกะแต่พระเอกนั้นใช้นิ้วเดียวหยุดไว้พร้อมกับผลักมันกลับไปและขี้เก๊กมันก็ได้เดินกลับไปพอกลับมาที่บ้านเนี่ยน้องกระต่ายก็ได้บอกอสุกะไปว่าเธอนั้นจะไปยอมแลกตัวพอการที่เราจะชนะกิฟเกมกับฝ่ายนั้นได้เนี่ยแทบไม่มีทางเลยก็เหลือแค่วิธีนี้วิธีเดียวแล้วล่ะทันใดนั้นพระเอกก็ได้ถีบประตูเข้ามาแล้วก็ได้นำของบางอย่างมาวางไว้พร้อมกับยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจและภาพก็ได้ตัดมาที่กิลของไอ้ขี้เก๊กน้องกระต่ายนั้นได้เข้ามาคุยกับไอ้ขี้เก๊กไอ้ขี้เก๊กเนี่ยก็คิดว่าน้องกระต่ายเนี่ยจะยอมมาแลกตัวแล้วมาเป็นคนของมันแต่น้องกระต่ายนั้นขอมาท้าประลองพร้อมกับเอาลูกแก้วบางอย่างสองอันมาพวกมันที่เห็นลูกแก้วนั้นก็ตาลุกวาวทันทีพอลูกแก้วนั้นต้องไปพิชิตคาเคนกับกาเอียให้ได้และคนที่ไปพิชิตลูกแก้วนั้นมาให้นั่นก็คือไอ้พระเอกนั่นเองและลูกแก้วสองลูกนั้นก็มีค่าพอให้ไอ้ขี้เก๊กรับคำท้า
巻き起こせよ One two three 乗るかソロかの Black or White この瞬間予想外の。